อรุณสวัสดิ์จ้า มา ได้เวลาคนดังแล้ว อันนี้ อันนี้ไม่ใช่คน คนดังหลังข่าวนะ อันนี้คนดังยามเช้า คน คนดังปลุกนกเขา ไก่ขันแล้ว ล้างนงล้างหน้า ล้างหน้าไก่ ชวน ชวนล้างหน้าไก่อย่างเดียวเลย วันนี้วัน วันนี้วัน หวยออก ใครมีเลขเด็ดอะไรอ่ะ มาบอกกันด้วยนะ ริมรับทรัพย์ยามเช้ากันเลย บริหาร บริหารข้อมือกัน ยามเช้า นี่ ก็บอกแล้วว่า เรา เราเป็นคนเอาถ่านนะคะ โอ้ย มา มา มาพัดมาวีกันก่อนนะ เอา ติดละ ควัน ไม่ดูว่าหมอกเลยอะ ผ้าถุงนี่มีประโยชน์สารพัดเลยนะ เช็ดคราบอะไรต่อมีอะไร ขี้มงขี้โมก แม้แต่คราบ นะคะ นกเขาจ้า อยู่ไหนกัน อุ่นไอรัก อันนี้ก็คือ อุ่นเตานะคะ กาแฟอุ่นๆ กินข้างเตากัน จิบกาแฟอุ่นๆข้างเตา เราไม่มี เอ็นอุ่น เราก็เอาไออุ่นจากเตาแล้วกัน มา ขอกาแฟ เราต้องมาชนแก้วกันนะคะ ชนแก้วที่เป้ง อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยดูไอข้าวเดี๋ยวจะไปสปา สปาหน้า เอาหน้าไปอังตรงไอข้าว ออนเซ็น ออนเซ็น สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่งแต่นี่ไม่ใช่สาวน้อยนะคะ สาวใหญ่ ชอบไหมชอบมา ส่งสัญญาณด้วยใครชอบ สาวใหญ่ ใหญ่จริง ตกลงสาวใหญ่นี่ก็คือ อะไรนะ สาวใหญ่นี่ก็คือคนมีอายุเนาะ นี่สาวอันนี้สาวใหญ่ไม่พอเป็นม่ายอีกโสดอีกเออ ครบค่ะคนนี้ชอบปะชอบแล้วนะมาชนแก้ว